ทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเหมือนกันแต่ว่าชุดนี้นั่งเรือนะนั่งเรือไปข้ามมหาสมุทรข้ามทะเลข้ามอะไรไปนะครับ ก็ในขณะที่ นั่งเรือไปจะไปเข้าพระพุทธเจ้าเนี่ย ปรากฏว่า เรือมันก็หยุดอยู่กลางทะเลนะครับ ปกติเรือจะหยุดได้นี่ เขาต้องทำอะไรโยมป้าต้องทอดสมอใช่ไหมทอดสมอก็ต้องมีน้ำตื้นๆนะแต่ว่านี่มันอยู่กลางทะเลแล้วแล้วเรือมันก็หยุดเลยอ่ะหยุดโดยไม่ทราบสาเหตุนะเหมือนส้มหยุด <laughs> นี่ดังๆหยุดโดยไม่ทราบสาเหตุ ทีนี้พอมันหยุดทำยังไงครับเขาเขาก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะมีคนกาลกินีอยู่ในเรือ เออน่าจะมีคนกาลกินีอยู่ในเรือก็เลยทำยังไงทีนี้ ให้จับสลาก นะจับสลากทำสลากขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกคนที่อยู่ในเรือจับ คนที่จับได้เป็นใครครับ เป็นเมียของกัปตันเรือเป็นเมียของคนขับเรือ เอ๊ะเอาไงดีนะเป็นเป็นเมียของคนคนกัปตันเรือก็เลยให้จับสลากวนอีกรอบนึง พอวนไปครั้งที่สองก็เมียของกัปตันเรือก็จับได้อีก นะ พอครั้งที่สามเมียของกัปตันเรือก็จับได้อีกปรากฏว่ารู้หรือยังว่าใครเป็นกาลกินี เออเป็นเมียของคนเป็นเมียของนายเรือเนี่ยเป็นคนกาลกินีก็เลยทำไง ก็เลยบอกว่าเราต้อง ต้องเอาออกจากเรือถึงเรือถึงจะวิ่งไปได้ใช่ไหมอยู่กลางสมุทรนี่ต้องทำไง เออเขาก็เลยออกความคิดว่า จับถ่วงน้ำนะครับมันมันก็ต้องมีเหตุอีกนะว่าทำไมถึงต้องมา จับถ่วงน้ำทำไมไม่เอาลอยแล้วก็ให้ไปที่อื่นใช่ไหมทำไมต้องใช้วิธีการจับถ่วงน้ำนะเพราะว่ามันมีเหตุนะครับ แล้วก็เลยออก เอ่อ สามีซึ่งเป็นกัปตันเรือเนี่ยก็บอกว่าให้ ถอดเสื้อถอดเครื่องประดับถอดอะไรออกให้หมดให้เหลือแต่ตัวเปล่าๆแล้วก็เอา ฉลอม ฉลอมมาแล้วก็เอาทรายเอาอะไรเอาหินใส่เพื่อที่จะถ่วงให้มันจมลงไปใต้ทะเลใช่ไหมครับบางทีมันลอยอยู่มันก็อาจจะยังไม่ตายใช่ไหมครับฉลอมก็คือ นะโยมป้าคงรู้นะฉลอมก็คือตะกร้าที่ที่ไม่มีรูรั่วที่เขาเอาพวกไอ้ ขี้ชันโลงอะไรมายายาให้มันตักน้ำได้มันมันเป็นคู่เป็นถังสมัยก่อนนะ เออก็ฉลอมมาเออแล้วก็ผูกแล้วก็ กับผูกกับ ภรรยาของนายเรือแล้วก็ถ่วงน้ำ ปรากฏว่าพอโยนลงเรือเรือก็ไปได้ตามปกตินะครับเห็นไหม พระก็เห็นเหตุการณ์โดยตลอดเลยนะก็เลยเออเรื่องนี้ก็แปลกนะ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้แน่นอนนอกจากพระพุทธเจ้าเราต้องเอาเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าเพื่อถามถึงสาเหตุถามถึงวิบากกรรมนะก็เก็บเรื่องนี้ไว้นะเรื่องที่สาม เป็นเรื่องของพระ อีกเหมือนกันแต่ว่าเป็นพระเจ็ดรูปที่ จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ว่าในขณะระหว่างทางเนี่ยก็ไป พักที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะ ในหมู่บ้านแห่งนั้นมันก็มีถ้ำใช่ไหมเอ่ยมีถ้ำก็เลยไปพักที่ถ้ำให้ไปพักที่ถ้ำ ในขณะที่เข้าไปพักที่ถ้ำอยู่นะ ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะแผ่นหินแผ่นหินใหญ่เท่าเรือนยอดนะท่านบอกแผ่นหินใหญ่เท่าเรือนยอดน่าจะใหญ่มากเลยนะครับ อยู่ๆก็ตกลงมาแล้วก็ปิดปากถ้ำไว้ นะครับโอ้โห ผู้ใหญ่บ้านก็ไประดม ประชาชนทั้งเจ็ดหมู่บ้านอ่ะมาช่วยกันเพื่อที่หาวิธีการเอาหินออกปรากฏว่าเอาออกได้ไหมครับ เอาออกไม่ได้นะครับพระก็ติดอยู่ในนั้นตั้งเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ เจ็ดวันเจ็ดคืน ไม่ได้กินข้าวกินน้ำนะครับถูกขังอยู่ในถ้ำเหมือนสิบสามหมูป่าเลยนะครับ สิบสามหมูป่ากี่วันครับ สิบสิบกว่าวันสิบสามหรือกี่วันกี่วันไม่รู้พี่จำไม่ได้นะครับ ที่ ที่เชียงรายครับ เออสิบสามวันใช่ไหมครับ สิบสามวันนะครับก็เนี่ยแต่พระชุดเนี่ยเจ็ดโลก็ติดอยู่ในถ้ำเจ็ดวันนะครับพอวันที่เจ็ดทำไง เออ เอาระเบิด ซี โฟ ไปใส่หน้าถ้ำแล้วก็ระเบิดใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะสมัยนั้นไม่มีเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าขนาดนั้นวันที่เจ็ดเนี่ยหินก็กลิ้งออกเองโดยธรรมชาติ เออมันก็แปลกอีกเหมือนกันนะครับ พระรูปนี้ก็โอ้โหเกือบตายนะอดข้าวเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ ก็เลยเก็บเรื่องนี้ไว้ทั้งสามคนก็ทั้งสามเหตุการณ์เนี่ยก็ เอาไปทูลถามพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าก็ตรัสเฉลยว่าเรื่องแรกอีกาที่ บินมาในอากาศแล้ว โดนเสวียนหญ้าที่ไฟลุกอยู่ครอบตายเนี่ยเพราะว่า ก็จะมีชาวนาอยู่คนหนึ่งนะมี มีควายอยู่ตัวหนึ่งนะ ก็สมัยก่อนไม่มีรถไถก็ทำไงฝึกควายให้ไถนาใช่ไหมเอ่ย ไอ้ควายตัวนี้มันก็มันก็อารมณ์อะไรของมันไม่รู้วันนั้นน่ะ มันก็ ฝึกไปได้นิดนึงมันก็ มันก็คงเมื่อยแล้วแล้วมันก็นอน นะฝึกไปได้นิดนึงมันก็นอน ฝึกไปได้นิดนึงมันก็ขี้เกียจแล้วมันก็นอนนะชาวนาก็เลยโกรธ โกรธก็ทำไงเอ้ย ในเมื่อไม่อยากทำงานดีนะ เดี๋ยวจะให้นอนหลับสบายเลยทำไงทีนี้ด้วยความโกรธก็ไปเอาไอ้ฟางหญ้ามาแล้วก็มา มาทำ นะทำให้เป็นกองฟางที่ตัวควายนะก็มัดมัดมัดแล้วก็ทำไง จุดไฟเผาเลยเผาทั้งเป็นนะย่างสดเลยนะเคยเห็นข่าวตามภาคอีสานไหม เลี้ยงควายไว้ที่นาแล้วก็มีกองฟางอยู่ไฟมันลามมาที่เนี่ยโอ้โหลามมาไหม้กองฟางควายมันก็อยู่ในคอกออกไม่ได้ก็ไหม้ทั้งนั้นน่ะน่าจะทรมานนะหนังอะไรถลอกหมดเลยนะครับ นะ วิบากกรรมของชาวนาคนเนี้ยที่ไป เผา ควายด้วยความโกรธเนี่ย นี่แหละไปตกนรกหลายชาติแล้ววิบากยังเป็นเศษวิบากกรรมเนี่ยมาเป็นกาแล้วก็ตายอย่างเงี้ยสี่สี่ชาติแล้ว นะแต่ไม่รู้จะตายไปอีกกี่ชาติไม่รู้ตายด้วยอย่างเงี้ย นะอันนี้คือเรื่องแรกที่พระพุทธเจ้าเฉลยนะ เรื่องที่สองเรื่องเรือ เรื่องเรือที่ภรรยาของในเรือโดนถ่วงน้ำเนี่ย มันก็มีเหตุอีกนะครับท่านก็ตรัสเฉลยว่า เป็นเพราะว่า ผู้หญิงคนเนี้ย ในอดีตชาติเนี่ยเป็นเมียของคหบดีคนหนึ่งในกรุงพาราณสีนี่แหละนะ ก็ พอแต่ว่าเลี้ยงเลี้ยงสุนัขอยู่ตัวหนึ่งนะสุนัขตัวนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล สุนัขตัวนี้ก็เคยเป็น สามีเก่าใน สามชาติที่ผ่านมา คือเป็นชาติที่ยังไม่ไกลกันมากก็เลยยังมีความรักมีอะไรถึงไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะว่ามันเป็นชาติที่เกิดไม่ห่างกันมากมันก็เลยยังมีความรักมีความอะไรกันอยู่ความผูกพันมันยังมีอยู่พอมาเกิดเป็นสุนัขมาเจอกันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกนะครับ ทีเนี้ย สุนัขตัวเนี้ยเนื่องจากว่าอดีตชาติเนี่ยเคยเป็นสามีใช่ไหมครับ พอมาเป็นสุนัข อยู่กับผู้หญิงคนเนี้ยก็รักใคร่เหมือนภรรยาตัวเองเลยไปไหนก็ไปด้วยไปทุกที่เลยในขณะที่เอาเข้าต้มยาคูเนี่ยไปส่งสามีที่นา สุนัขก็ตามไปด้วยนะไปเก็บเห็ดไปหาฟืนอะไรก็ตามไปด้วยทุกที่เลยนะแต่ว่ามันจะมีพวกขี้เหล้านั่งกินเหล้าอยู่ก็จะชอบแซวแซวผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงโดนแซวก็เขินก็อายใช่ไหมครับ ก็จะทำไงก็ เดี๋ยวเราจะจัดการหมาตัวนี้นะเอาหินปาก็แล้วเอาไม้ตีก็แล้วมันก็ยังไม่ไปนะครับเพราะมันเป็นเป็นสามีเก่าเป็นเคยเป็นอดีตชาติสามีเก่า ทำไงทีนี้ พอไปถึงท่าน้ำก็ไปเอาฉลอมมานั่นแหละแล้วก็เอาเชือกมา อีกด้านหนึ่งก็มัดฉลอมถ่วงทรายถ่วงหินอีกด้านหนึ่งก็มัดหัวสุนัข แล้วก็กิ้งฉลอมลงไปหมาก็กิ้งตามลงไปจมน้ำถ่วงน้ำตายนะครับ เนี่ยวิบากกรรมเนี่ยก็เลยไปโดนถ่วงน้ำแบบนั้นน่ะคงจะตายมาหลายชาติแล้วแหละนะครับ นะเรื่องสุดท้ายที่พระโดนติดอยู่ในถ้ำนะ เหมือนเคสคล้ายๆสิบสามหมูป่าเลยนะครับ เด็กหมูป่าเลยนะครับที่เชียงรายนะครับ ก็เพราะวิบากกรรมก็คือทั้งเจ็ดรูปเนี่ย เคยเป็นเด็กเลี้ยงควายนะเด็กเลี้ยงควาย ต้อนควายเข้าไป เลี้ยงตามป่าตามดงนั่นแหละนะทีนี้ก็ไปเห็น เห็นเหี้ยนะเหี้ยตัวหนึ่งตัวใหญ่มากเลยก็อยากจะจับเออก็ไล่จับไปนี่เหี้ยมันก็ ไม่ให้จับง่ายๆใช่ไหมก็วิ่งเข้าไปในปวกในปวกมันก็จะมีรูมีอะไรตามช่องรูหนูรูอะไรเงี้ย ก็บอกเออจับไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังจะมาจับนะก็เอาหญ้าเอาอะไรมาม้วนๆแล้วก็อุดรูไว้ทั้งเจ็ดรูเลย นะเจ็ดรูเหี้ยก็ไปไหนไม่ได้ก็อยู่ในนั้นน่ะ เจ็ดทีนี้ ตั้งใจว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมา จะมาขุดจะมาเอาเหี้ยเออทีนี้มันลืมนะคนเราความจำมันสั้นใช่ไหมป้า บางครั้งเรายังลืมง่ายเลยบอกสัญญานิจาความจำได้หมายรู้เป็นของไม่เที่ยงนะ เอ๊ะวันนี้จะทำอะไรเดินออกมาจะมาเอาของอ้าวมันจะมาเอาอะไรลืมแล้วนะ คนเรามันความจำมันสั้นนะมันลืมง่ายนะก็ก็ลืมลืมครบเจ็ดวันเนี่ยเลี้ยงวัววนกลับมาที่เดิมอีก เลี้ยงควายวนกลับมาที่เดิมจำได้เอ้า ว่าจะมาขุดเที่ยงแต่วันนั้น ลืมก็เลยมา เอาหญ้าออกปรากฏว่าเฮียก็มารอที่ปากรูแล้วก็ลิ้นห้อยเลยทำท่าจะตายอยู่แล้ว เด็กน้อยก็โอ้ลูบหลังโอ้ไปไปไม่ไม่ฆ่าแล้วสงสารก็เลยปล่อยไปนะ ก็เลยเนี่ยเจ็ดคนที่ขังเฮียอย่างนั้นน่ะเจ็ดวันเนี่ยก็เลย มาเนี่ยชาตินี้มาเป็นพระก็เลยกรรมมันดูดมาร่วมกันก็ติดอยู่ในถ้ำนะแต่ว่าไม่ไม่ได้ฆ่าก็เลยไม่ตายนะใช่ไหมแค่แค่ให้อดอาหารเจ็ดวันเจ็ดคืน นะท่านก็เลยสรุปว่าเนี่ย ไอ ไม่ว่าจะไปในอากาศนะ ไปเหมือนกาเนี่ยใช่ไหมบินอยู่ในอากาศ จะไปอยู่ในทะเล จะไปอยู่ในถ้ำลึกๆก็หนีไม่พ้นกรรมนะครับเหมือนเนี่ยจะไปบนเครื่องบินเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยตกเครื่องบินตายก็ยังมีใช่ไหมปะตายบนเครื่องบินตายบนอากาศใช่ไหม ตายบนนู่นมุนนี่นะครับตายที่เรือตายกลางน้ำนะตายใต้น้ำ นะตายในถ้ำ เหมืองแร่ทับตายใช่ไหมที่พม่าเนี่ยร้อยกว่าศพน่ะเห็นไหมอยู่ใต้ดินก็ยังตายเลยนะครับ คือกรรมเนี่ยเราก็หนีไม่พ้นเพราะว่ามันติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายนี่แหละนะเราก็ หนีกรรมไม่พ้นนะใครทำกรรมใดไว้ก็ต้องรับผลของกรรมนั้น นะท่านก็สรุปไว้อย่างนี้ก็ โยมป้าโยมพี่ทำบุญทำทานทุกวันเนี่ยก็หนีไม่พ้นเหมือนกันนะ เออก็ ก็ต้องได้รับในวันใดวันหนึ่งข้างหน้านะครับเพราะว่าทำทานเนี่ยจะทำให้เรา มีทรัพย์มีโภคทรัพย์สมบัตินะทำรักษาศีลเนี่ยก็จะทำให้มีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะร่างกายแข็งแรงอายุยืนนะเจริญภาวนาเนี่ยก็จะทำให้เรามี ปัญญาที่ฉลาดเฉียบแหลมนะปัญญาที่ฉลาดเฉียบแหลมรู้แจ้งแห่งหลอดทางท่องทางทำไม่โดนโกงนะตามทันคนอื่นนะ ก็ปกิณกธรรมวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ตั้งใจรับพรเนาะ อ่ะเต้าเต้าสุยหอยเสี่ยงกงเต๋อเกย อืม 母亲亲戚的朋友所有的恩人ยะถาวาลิวหาปูลาปาลิปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปชิตังตุยหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะลาโสยะธามณิโชติละโสยะถา วิวันชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวัน โยสุขีทีขายุโกภวันสัพพินทิโยวิวันชันตุสัพพโร สาธุมาเตมภวัตวันทารายโยสุขีเทคายุโก พินิโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวัน โยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุต ปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวันทันติอายุวโนสุข ภาลัง บูชาพระพงกันนะครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา